พระธรรมเทศนาพื้นเมืองเหนือเรื่องมโหสถ เป็นธรรมสืบชะตาคนเกิดเดือนสามเหนือ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังได้ณโอกาสบัดนี้ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะเมตวา กจิโนโคมังอโนเวจวิญโย พลัมมาจาลิสีลโตนาโอมปาวาลันติติปัมปาจินเตนะอาภินหัง ปัญจเวเขตพังติ ภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลาย ปางเมื่อพระตถาคตาได้เกิดมาเป็นคนในวันตะสงสารโลกในวันนั้นพระก็พระโกจือนาม อันวิเศษว่ามองโหสถวันนั้นแลจาติอันเกิดมาเป็นเจ้าเนมิราชวันนั้นอาหัง อันว่าโกโพนิอโนวินจวินโยก็มีพญาปัญญา อันสะเลวสลาดมากนักหาปุกกะละโพได้จักมาเพียบเตรียมบอดได้จากโพสักคน โอปาวาลันติก็สามารถเพื่อจะแก้เปศนาปัญหา อันลอยปันในขณะยามเดียวหนึ่งก็มีและอธิบายว่าดังนี้ในกาลขณะยามนั้นอันว่า พระมหาสัตว์เจ้าเกิดมาจากตองแม่มารดาวันนั้นยังมีมหาพราหมณ์เกิดมาเป็นสหายแห่งมหาสัตว์เจ้าแต่ก่อนแล้ว แล้วก็เอายาทิพย์มาใส่ไว้ในมือมหาสัตว์เจ้าเกิดว่าเจ้ามโหสถผู้นั้นแล ตัสสะมิงคะเนในขณะยามนั้นเมื่อเจ้ากุมารออกมาจากท้องแม่แล้วนั้นคนทั้งหลาย ก็มาหันมาหาพรหมโตหนึ่งก็ใส่ใจว่าเป็นมหาสัตว์เจ้าก็กำเอายาทิพย์ออกมาจากท้องแม่แห่งตน มหาสัตว์เจ้าเกิดมาปางนั้นมีคุณวิเศษมาโดยยาทิพย์อันนั้นแล คนตั้งหลายอันเกิดมาในเมืองเวเตหราชนครตั้งมวลนานโพเกิดเป็นเปียทิโลกาอันใดก็ดี มหาสัตว์เจ้าก็เฮอกินยังยาทิพย์อันนั้นก็หายยังเปียทิตั้งหลายฝูงนั้นก็หายไปในขณะจำนั้นเดียวนั้นก็มีแล เกิดว่าคนตั้งหลายอันเป็นหูหนวกตาบอดเป็นเปียเป็นง่อยตั้งมวันนั้นกันว่าได้กินยาทิพย์อันนั้นก็หายไปบาดเดียวก็เกิดเป็น อันดีอันงามยิ่งกว่าเก่าวันนั้นแลโสโพธิสัตต ส่วนว่ามหาสัตว์เจ้าตนชื่อว่ามโหสถตนนั้นมีพญาปัญญาไว้ยิ่งนักยิ่งกว่ามหาพรหมตนมีพญานั้นแล สัพพะตังมวลมีต้นว่ายิงท่านโนและขึ้นเสาจ้างดาบและบิดเบี่ยงขึ้นและจ้างดาบและฟอนโยเหนือปลายหอกและเหนือสะเบียงวาย บิดเบี่ยงไว้บิดเบี่ยงกิ่งไปมาเหนือเชือกสะเบี่ยงไว้ก็ได้เสียงจูอันอันบ่มีเศษสะหลอดสักอันแต่แล โกนาทิวัดเสในกาละเมื่อวันลุนมานานมหาสัตว์เจ้าเกิดว่านอนเนามโหสถก็มาล่ำเปิงโดดโดยพญาปัญญาแห่งตน ว่าอ้างหังอันว่าโกดีปภาจิเตนะอาภินหังปัจจเวคิตาพังโกก็จักบวชเป็นพระราศี อยู่ในดงเลป่าหอยตีผาเลงจ้อยดงนากลางหิมาวันตาเถื่อนทองโยเป็นโมเปื้อนปองสตาม ก็จักเป็นอันสุขายิ่งลำการมหาสัตว์เจ้าขาดนิ่งสันนั้นแล้วพระหน่อแก้วสัมพิจารณาไปหลายว่าการอ่านเล่นสนุกม่วนและจือว่า เจ้าราศีตั้งหลายฝูงนั้นอันเมศีลแปดศีลสิบนั้นก็เตียนย่อมรักษาเมตตาภาวนา อยู่ในอาลัญญาป่ากว้างอยู่เสพสร้างสงัดใจบ่มีภัยยาโอบาดจากเต่งเหล่าลาดหิงสาม เว้นจากกามโกนห้าอันเป็นเครื่องตำจ้าสามานจริงจักได้พ้นจากโอคะสงสารเข้าสู่นิพพานแต่ดีเล เหตุดังนี้ก็จักไปบวชเป็นฤาษีแต่แลกันว่าเจ้ามโหสถพิจารณาลำเปิงดังนั้นแล้วก็เข้าไปไว้ยังพ่อแม่เล่าอาการเฮปิตามารดา เพื่อปองอาญาอนุญาตแก่โลกหลากไปบวชเป็นราศีโยกลางกิลีห้อยหาดก็มีแล อาทะในกาลยามนั้นส่วนอ่านว่าพ่อแม่พระยาตั้งสองก็มีใจมองมนเศร้าอันลูกเต้าจักเน ไปบวชเป็นจีไพรโยกลางพระนาลายดาวป่าส่วนปิตามารดาตั้งสอง หายเจ้ามองโศกเศร้าแล้วก็อนุญาตแก่โลกแก้วปุตตาปงอนุญาตแก่โลกเต่าเฮได้เข้าสู่ปะพะจากาม แล้วเฮอคนตั้งหลายได้รีบผ่านภายตกแต่งยังผ้าย้อมฝาดสีเหลืองอันเป็นเครื่องอัฐปาลิขานแก่เจ้ากบมานอดเน่าส่วนตนมหาสัจเจ้า นั้นว่าพระยาตั้งสองอันเป็นพ่อแม่กองอนุญาตเหินนุ่งผ้าย้อมฝาดอันจักเป็นเจ้าอรหันตาตั้งหลา ย แล้วก็สะพอหน้าไปโสยังป่าไม้เหมาปานไปโดยตนเองเดียวไปบวชในศาสนาแห่งพระพุทธเจ้า อันมีเจ้าราศีฟงโยก่อนนั้นก็เมวันนั้นแลตาปิส่วนอันว่าเจ้าราศีตั้งหลาย ฟงไปบวชโยก่อนนั้นก็โลว่ามหาสัตว์เจ้าตนมีพญาปัญญาออกมาบวชเป็นราศีดังอันเขาก็มา โอปธรรมปะถากมหาสัตว์เจ้าโดยโลกไม่หัวมันกิน ตังน้ำกินน้ำใจ ก็ปอกเหอมหาสัตว์เจ้าไปเอามาโดยตนสักอันก็มีแล ส่วนว่ามโหสถมหาสัตว์เจ้าก็ขมวดกล่าวไว้เป็นจาดาแล้วก็มาจำเริญเมตตาภาวนารักษาศีล จำเริญยังพรหมวิหารตั้งสี่โยใจใจโยมาบอดนานเต้าใดมโหสถเจ้าลัดสีก็ได้เถิกยังอภิญญา สมาปฏิตังสี่อันเป็นโลกุตละสัมปันติตังสี่แล้วก็ป้อมเป่งไปบอกขาดบอดได้พระมาสักวันยาม โยสามล้านไปทานลาบเสียงอายุสังขารแห่งตนกันว่าจุติตายจากอัตตาภาวะอันนั้นแล้วก็ได้นำเอาตน ได้ไปเกิดที่บนจันเลิศวิมานคำอันเป็นที่โยสถานเมืองฟ้าดาวเขตลาจันตาวาติงสาสวรรค์เทวโลกก็มีวันนั้นแหละนา ภิกขเวโดลาภิกขุตังลา กิจจาอันออกไปบวชในศาสนาแห่งพระตถาคตนี้ก็เป็นอันดีงามยิ่งนักแก่ท่านตั้งหลายแต่แล ตุ้มเหอันว่าต้านตั้งลายยาเย็นดีจึงสักกะสิบสี่ประการสักอันเตอบอบมีพโยจนะแก่นักบวชเตียนย่อมเหโตดไปลูนมากนักแล จงประกอบไปด้วยวิริยะกรรมมีเปลี่ยนและภาวนาอยู่ในป่าอันสักงัดนั้นแต่ก็หากจักได้เล็งหัน ยังโลกิยะโลกุตละธรรมตามอันมรรคแห่งตนกูตถาคันตาเกิดมาในปางก่อนนั้นก็มาในสังสารสิบสี่ประการ อันมีขับฟอนโยบ่มีพโยจนะสังจักอันแล้วจิงลวดนี้ออกบวชเป็นละเสม โยในกิเลสลาวป่าปั้มเป่งเมตตาภาวนาโยในตีงานสงัดอันเป็นตีจำเริญใจแห่งตนนั่นแหละ ภิกขเวโดลาภิกขุตั้งหลายตนใดก็ดีมีใจมาใครปฏิบัติตามโอวาทกรรมสอน แห่งโกตถาคตะดังอันจงประกอบไปโดยเปลี่ยนและหือลำเปิงโดโพธิสังขาตังเจ็ดประการ สติโพชฌังคางอันหนึ่งเกิดว่าเฮเมสติอันใส่ใจเข้าสู่กรรมฐานมันคงดีนักอาจจากเหตุโลเหตุทละแจ้งอย่าง ลักขณะตั้งสามและสัจธรรมตั้งสี่และธรรมวิจัยญาสามโพชฌังคาอันหนึ่งคือว่าเฮมีพญา ลำเปิงหันแจ้งยังสภาวะธรรมตั้งหลายและอันเป็นเหตุให้ได้ทัลลัดโหยังลักขณะตั้งสาม และสัจธรรมตั้งสี่ที่นั้นและวิริยะสัมโพชฌังคาเฮมีเปลี่ยนอันมากนักเข่งนักเฮเป็นเหตุเฮได้ทลัดโหยัง ลักขณะตั้งสามและสัจธรรมตั้งสี่ที่นั้นและปีติสัมโพชฌังโค อันหนึ่งเกิดว่าเฮมีสติจื่นเต็มใจเป็นเหตุเฮได้โลยังลักษณะตั้งสามและสัจธรรมตั้งสี่นั่นแหละ ปัสสัทธิสัมโพชฌังโคอันหนึ่งมีว่ามีใจล่ำงับยังกิเลสธรรมอันอ่อนละเอียดสุขุมาน อันเป็นเหตุให้รู้แจ้งยังลักษณะตั้งสามและสัจธรรมตั้งสี่สัมโพธิโพชฌังโค อันหนึ่งเกิดว่าโอเปกขาเฮมีภาวะใจอันเสมอดีนักในสังสารธรรมตั้งหลาย สัมมาอันดีอันได้อันบอกใครหัวกลัวแต่อบายทุกสิ่งก็ดี ถึงโลกุตตละสุขนั้นเป็นเหตุให้ได้ทลัดโหยังลักขณะตั้งสามและสัจธรรมตั้งสี่นั้นบ่อยากจะและนาม โส ภิกขุอันว่าภิกขุตนนั้นก็หากเป็นอริยะตนหนึ่งและเป็นตนประกอบไปโดยวิริยะแต่แล ก็มากล่าววิริยะโกนแห่งพรหมจารีตั้งหลายก็มีและเยโปคลา อันว่าโปกาลาโพใดอันเกิดมาในโลกนี้เกิดว่าเกิดในเดือนสามในกาลเมื่อก่อนยามนั้นได้เกิดมา ห่วมจาดเจ้ามโหสถบาดหลังไปหน้าแต่นั้นก็ได้เอาตนจุติตายกลากาศไปเกิดใน สงสารใจใจไปลุ่นมา ได้เอาตนมาเกิดเป็นคนในชาตินี้บ่อยากจะแลงอัฏฐกถาจารย์เจ้าไขบทว่าก่อนจินุโคมังอโนวิจาวิญโยนั้นโดยอันย่ออันแคบแก้ไข ยังจาตะกังนี้อันเป็นจาทวนหางแห่งพระพุทธเจ้าเนเทตา ขีญา สังวันนะนาวิเศษจากห้องเหตุยาง มโหสถปเทศสัตว์เจ้าอันเป็นธรรมสืบชะตาผู้เกิดในเดือนสามก็บังคมสมเร็จเสด็จ